สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou กับ challenge ภารกิจเล่นปืนในกล่องสุ่มอะไรก็ได้ปืนแรกที่เจอให้จบเกม EP 2นะผมวันนี้เราจะไปเจอปืนอะไรก็ลองรอดูรับชมกันได้นะผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มากับทุเรียนเหมือนเดิมหวังว่าทุเรียนวันนี้เนี่ยมือขึ้นไหมไปซ้อมมือมาหรือยังเนี่ยจะแบบว่าไม่เล่นนานอะมือขึ้นหรือยัง
นิดนึงขึ้นนิดนึง
อ๋อมือขึ้นนิดนึงมือขึ้นนิดนึงโอเคท่านผู้ชมเอาละวันนี้เดี๋ยวมาดูทุเรียนมือขึ้นนิดนึงแล้วก็มาดูว่าภารกิจของเราวันนี้จะไปเจอปืนอะไรนะผมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเพื่อเป็นการให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนก็ไปรับชมเกมดูกับไปเอาละครับผมวันที่2สำหรับภารกิจของเราในวันนี้ก็คือเก็บปืนกระบอกแรกจากกล่องแล้วเล่นให้จบเกมให้จงได้ โอ้ย UMP นะครับผม ให้ตายเถอะทำไมเราได้ปืนแต่แบบนะแต่ก็ได้อยู่นะครับผม UMP ถัดจาก AN กระบอกเมื่อวานเนาะ เอ็นกระบอกเมื่อวานก็มันก็ดีแหละเว้ย อุ้ยทุเรียนระวังนะ ว่าจะล้าตัวได้แต่มันล้าไม่ได้ทุกคน อุ้ยทุเรียนตุยมันน่าเข้าไปชุบเพื่อนมาได้
มันชุบเพื่อนอยู่มันชุบเพื่อนอยู่
โอเคโอเค มัน 2ตี้เหรอ
มันมีสองสามตัว
อ๋อ2 3 ตัว3ตี้เลยเหรอหรือว่า3ตัว
สาม ไม่รู้สามตัว เนี่ย
เฮ้ยมันสู้กันอยู่มันสู้กันอยู่เราปล่อยมันสู้ไปก่อนครับทุกคน เอ้ามันปิดหน้าพอดีแม่งเอ้ย เสียดายนะครับ หายว่ะมันหายอ่ะ ตังก็ไม่พอ ไอ้ตัวนี้ที่มัน ผมว่าจะพุ่งไปเอามันได้ทุกคนแต่ว่าไม่ได้ว่ะ อุตส่าห์แบบโยก step แบบจังหวะหลอกมันเป็นหนึ่ง step นะผมชึกชักชึกชัก โอเค ยังมีคนอยู่นะ คนอยู่ไหนวะ บนหลังคาเหรอ โห ระวังระวังระวังทุเรียนเหมือนจะมีคนอยู่บนหลังคานะผม กระโดดชักปืนแบบจ้องแหยงจ้องแหยงอยู่ หรือว่าไม่ใช่วะ ระวังทุเรียนมันอยู่ตรงไอ้ตรงสวนหย่อม
มันมาตรงเขาวงกตแล้ว
เขาวงกตเหรอ สวนหย่อมหรือเปล่ามันเรียกว่าสวนหย่อม
อืม เหรออ่ามาแล้วมาแล้ว
มันกระโดดอยู่หลบกันหลบกันหลบกันระวังระวังจะโผล่ตรงนั้นอย่าหลบหลบหลบเออ นั่งลงนั่งลงสวย มันมาแล้ว
มันมาแล้ว โอ้ย
มันไม่ตายวะเออ มันมีตัวอยู่ข้างบนหลังคา เป็นมันกระโดดลงมาระวังนะ โอเค โอ้โห อ่ะเอาปืนยิงยางมายิงให้ก่อนละกันปิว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  โอเค ได้มาแล้วทุกคนท่านปืนUMP เราสองกระบอกในวันนี้นะฮะจะจบเกมไหมเนาะ UMP เนี่ย ตัวนี้มันก็ตึงเป็นงานเอาเรื่องกันนะทุกคนมันแบบไปฆ่าไอ้ตัวที่มันชุบวงด้วยนะครับแล้วมันก็ มาฆ่าแบบพวกเราต่อนะ ทุเรียนมีคนโหลด airdrop อยู่หน้าเมืองพวกเราเห็นไหม เดี๋ยวเราซื้อตาล่าหรือซื้อโคโน่ดีวะทุกคนโอ้ยนี่ไงเราจับได้มันพอดีเลย อยู่หลังกล่อง airdrop เหรอ อุ้ย N79 ระวัง ไม่ตาย โอเค
จะตายแล้ว
โอ้โหถึกจัด เพราะว่าเราเล่นแบบปืนนี้แล้วแบบไม่ได้ลากหัวนะครับผมยิงแทบจะไม่เข้าเลยถ้ายิงตัวนะ เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดเฮ้ยซ้ายมือข้างล่างมีคนชุบกันแล้วก็บีมาสกิก็มีคนชุบกันเหมือนกันอีก งั้นเราไปบีมาสกิเว้ยไม่ไปละ
เฮ้ยข้างหลัง
ข้างหลังยิงแล้วมา เลยข้างหลังนี่แหละ ระวังระวังระวัง ฮิวไปก่อนฮิวไปก่อน มีใครคิดถึงแบบว่าภารกิจแบบเล่นแบบให้ทุเรียนกับแบบน้องนุ่นมาเป็น support บ้างไหมทุกคนแบบห้ามเล่นปืนยิงยาไม่ใช่ห้ามแบบห้ามเล่นปืนยิงอะไรอย่างงี้หรือว่าให้ผมห้ามเล่นปืนยิงดี เอ้าศัตรูไปไหนอะ โอ้ยหาย อ้าวมันหายอะอ๋อมันลงโรงพยาบาล
มันเพิ่งลงมันเพิ่งลง
มันระวังเพื่อนมานะมันจะลงไปหาเพื่อนมันเมื่อกี้ที่มันเรายิงมันยิงเราอะ รอยเท้าขึ้นละ
นี่ไงมันอยู่บนบ้านอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เห็นละ น้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง ขึ้นเลย มีตัวเดียวหรือเปล่าวะ เฮ้ยมีสองตัว
มันปีน
จ่อยวอจ่อยวอด่วนๆเลย เติมเกาะให้สวย
ดาวหนึ่ง
วิ่งหนุ่มกล้ามทองสองคนเลย ไม่ธรรมดานะหนุ่มกล้ามทองคาบุกิกับหนุ่มกล้ามทองอะไรก็ไม่รู้ พันยาไปก่อน ไอ้คาบุกิแบบโดนแบบแดงแป๊ดเลยอะน่าจะร้องอยู่เชื่อแม่งเข้าหัวกูหมดเลยอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวผมวางกันระเบิดไว้ก่อนทุกคนเดี๋ยวมันมาเอาศพเดิมมัน ไป แล้วเราก็วนเวียนอยู่แถวบริเวณพีคเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวก็กลับเข้าพีคไปเหมือนเดิมนะเพื่อไปซื้อตาล่าสังหารซื้อตาล่าก่อนนี่แล้วก็ซื้อโคโน่ โอ้ยจริงๆสกายเลยก็จำเป็นเหมือนกันนะผมว่าแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะตาล่าเราอยู่ไหนเนี่ยยิงใครโอ้โหอยู่เมืองข้างล่างเลยบีมาสกิ เมืองที่เราต้องผ่านที่เราต้องไป รุยไป ขึ้นมาเลย แงบไปแล้วครับเฮ้ยเหมือนศัตรูจะวิ่งขึ้นมาหาเราแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ไง ดาวระวังข้างล่างระวังข้างล่าง เติมยาให้เรียนก่อน เฮ้ยมันมี skill ใบด้วยว่ะ เฮ้ยหลังมา เฮ้ยใบแล้ว เออสวย เฮ้ยยิงตัวไม่เข้าเลยนะฮะปืนเราให้ตายเถอะ อ้าวไอ้วอแตก พี่จะยิงข้างล่างตรงไหนดาวอ่ะ โอ้ไกลๆนู่นมี
ที่เรายิงตัวแรกอ่ะมันมีอีกตัวหนึ่ง
ไอ้ตัวนั้นมันค้างว่ะทุกคนอ้าวตายอ๋อนี่ไงทีมมันตายหมดเลยตัวนั้นวิ่งไปแล้วแบบอ้าวหน้าบูดเฉย <laughs> ขำเลยสวัสดีครับฟูเอาไปหนึ่งธงปัง แอคไหนแอคของแอคทอง แอคปักชงนะฮะ พอดีเพื่อนเขาน่าจะแบบเน็ตแบบปิงขึ้นพอดีนะไอ้เราก็แบบยิงตอนเขาค้างแล้วเขาก็ตุยไปเลยซ้ายมือมีคนแต่ว่าตัวข้างหน้าเราอะมันโดนตาล่าสังหารจัดการไปแล้วอะมา ไอ้ทุเรียนมี skill อะไรอยู่อะ skill โคโน่ปะหรือว่า skill สกายเลอร์ skill อะไร มี skill อะไรอยู่ น่าจะไม่ได้ยินครับผมเสียงรถน่าจะดังเกิน ตัวตาล่าเราฝั่งขวาเมื่อกี้มันอยู่แถวบริเวณนี้แหละครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้มันโดนใครยิงตายไปเลยนะ เดี๋ยวเราไปหาตัวตาล่าสังหารตัวใหม่เลยละกันเพราะว่าตัวขวาเนี่ยมันหายไปละมันตายไปละมันตุยศัตรูอยู่หลังเสาไฟ เรียบร้อยเจอโคโน่ step นี้เข้าไป โคโน่ step กาแล้วก็กระโดดออกไปยิงศัตรูก็เล่น UMP เหมือนกันนี่หว่ากับ MP5 นะครับ แมป แต่ MP5 นี่เสียดายตัวที่มันแบบไปถอดแบบหัวมันออกเนาะถ้ามันไม่โดนถอดหัวออกเนี่ยมันก็เป็นปืนที่แบบดีมากๆเลยสำหรับปืนชาร์จนะผม ไปลุยต่อลัมโบแดง ที่จะแบบยิงแบบ damage ไม่แดง อะไรก็ไม่รู้คำคมในวันนี้ เดี๋ยวไปดูศัตรูฝั่งขวาดีกว่าเพราะว่ามันตอนนั้นมันมีการฆ่าแบบตาล่าสังหารเราเกิดขึ้นไงเราจำได้ถึงเวลาที่เราต้องแบบมาลาดตระเวนเพื่อแบบเสาะหาคนที่มันฆ่าตาล่าเราไปนะครับ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เจอแล้ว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 โอ้ยจุบเฮ้ยไม่โดน เรียบร้อยดาวพอดี ดาวพอดีเลย เฮ้ย เอ้าเรียบร้อยเข้าหัวระยะนี้ เฮ้ยมีคน แดงแป๊ด แดงแป๊ดแดงแป๊ดแค่เม็ดเดียว <laughs> นี่เป็นที่นี้นะครับที่สังหารตาล่าสังหารของเราไปเนาะ เจ้าก็ตรงชดใช้ด้วยชีวิตไปทุเรียนเข้าวงดีกว่าวงน่าจะแรงแล้วแหละ รถของเราศัตรูยังตายไม่หมดนะยังดาวอยู่นะครับน่ะอ๋อนู่นไง อ้าวตายเฉยเลย <laughs> เม็ดละ10 กว่าเมื่อกี้ศัตรูล่วงลงไปกองกับพื้นมีตังค์ตั้ง 1,400 เนี่ย skill อะไรเนี่ย skill โดน skill โดน มีคนอุ้ยอุ้ยทุเรียนทุกคน2 คนเลย
มันโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้วมันขึ้นไปใหม่มันขึ้นไปบันไดใหม่
เพื่อนมาตายเพื่อนมาตาย
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างไอตัวสีฟ้าเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมัน M79
skill cooldown อยู่
โอเคเดี๋ยวเรามาชุบก่อน ไอวิงเฮ้ยไม่79ด้วย ตรงไหนวะ อ้าวเจ็บแล้วน่ะ เจ็บแล้วนะไอ้หนุ่ม
Killing spree.
ไอ้สองตัวนี้มันเหลี่ยม มันจะมาเซ็ตหยอกพวกเราก็ดู โหยาผมเยอะมากเลย ใช่ไหมไอ้บอลผมก็เยอะจัด โอเคเอาออกก่อนเมื่อกี้ปิดทางขึ้นแบบเอาถ้าตัวเองก็ขึ้นไม่ได้อุ้ยสะพานมีนะระวัง สะพานมีสะพานมี เราทิ้งยาเล็กไปให้หมดเลยครับผม ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคน ประตูวงประตูวาร์ปเรามีแค่รถติดตัวโอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้อยู่ข้างบนหมดเลยทุเรียนขึ้นไปไงวะน่ะเอาทุเรียนยังไม่ได้ชุบเหรอ เราไม่ได้ชุบเหรอวะเนี่ยเขาดู
ตายแล้วชูมาเมื่อกี้ก็ตาย
งาน อ๋อชุบมาแต่ตายโอ้โห
ใช่
เดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ยมีคนมา มันไม่ตายวะ แม่งเอ้ยเขาหัวแต่ไม่ตาย
Headshot.
โอ้ย
Team Wipeout.
โอ้เกือบไม่รอด เลือดเหลือ40ศัตรูอยู่หลังหินข้างบนครับผมตัวสุดท้าย โอ้เจอตัวกล้ามทองเมื่อกี้2ตัวไล่ลุมนะ ให้เป็นตัวที่อยู่หลงโซนโรงพยาบาลนะครับ ไหนวะ โอเค เรียบร้อยฝันดีครับน้องเรียบร้อยปักธงหนึ่งที UMP ของเราก็สำเร็จภารกิจไปด้วยดีนะผมแต่ว่าก็ค่อนข้างที่แบบทุลักทุเลจัดเลยใครชอบไหม EP 3ปะขอสัก 1,000 ไลค์